สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ Happy New Year สองห้าหกห้า นะคะทุกๆคนนะ ในที่สุดเราก็กลับเข้าสู่สภาวะปกตินะคะก่อนหน้านี้ออมได้ทำคลิปนะคะภาพรวมชีวิตนะคะปี สองห้าหกห้า ให้ครบ สิบสอง ราศีแล้วลองไปย้อนดูกันได้นะคะ แล้วคลิปนี้เราก็จะเป็นคลิปคลิป random สบายๆเนาะคลิปที่แล้วก็ก็ random ไปแล้วคลิปหนึ่งอันนี้ก็ยัง random อยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นข้อความจากจักรวาลนั่นเองนะจ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะคะออมจะมีโปรโมทสักนิดนึงนะคะ พอดีว่ามีลูกดวงเขาส่งเครื่องรางมาให้ออมนะคะเอ่อเป็นของปากีสถานแท้นะคะ เป็นงานปากีแท้นะคะเป็นรูปเต่านะคะ ก็ความเชื่อก็คือได้เรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็ได้เรื่องอายุยืนอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็แบบเนี่ยมีหลายสีทีเดียวนะคะ มีหลายสี มีหลายแบบ มีหลาย เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มีหลายแบบตรงเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นรูปเต่ารูปนั่นรูปนี่อะไรนะคะ ก็เป็นของแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์ Orachat Accessory นะคะ แบรนด์ Orachat Accessories นะคะเขาก็ส่งมาให้ออมเนาะ ออมก็เลยโปรโมทให้เขาสักหน่อยนะคะนะอันนี้ออมก็จะได้เรื่องสุขภาพอายุยืนนะคะนะก็น่ารักมากๆเลยนะคะ คือเขาไปปากีแล้วก็หิ้วมาด้วยตัวเองเลยนะ ของแท้แน่นอนนะจ๊ะนี่เป็นเครื่องรางชาวปากีสถานนะทุกคนอ่ะใครสนใจนะคะ ก็ลองแคปหน้าจอไปก็แล้วกัน แล้วก็สอบถามได้นะคะ รายละเอียดจะอยู่ใน description แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ไปสอบถามกันเอาเนาะนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะที่ส่งมาให้ออมเนาะ เอาล่ะทีนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะอ่ะเดี๋ยวออมขออนุญาตโปรโมทเรื่องยันนิดนึงนะคะเอ่อในส่วนของยันหนุนดวงก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ เป็นยันที่ผูกกับวันเดือนปีเกิด มีผืนเดียวในโลกสำหรับคุณเท่านั้นนะคะ อุดในส่วนที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็เติมในส่วนที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จะผูกกับวันเดือนปีเกิดนะคะ ก็เลยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคุณเท่านั้นเลย มีหลายไซส์หลายราคาหลายขนาดลองสอบถามกันเข้ามาได้โปรโมชั่นก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันนะคะนะอันนี้ก็ฝากโฆษณาสักนิดนึงนะคะ เป็นการเขียนมือนะทุกคนเป็นยันเขียนมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องของเราเลยค่ะว่า จักรวาลอยากบอกว่าอะไรนะคะ มาดูกันซิว่าจักรวาลอยากจะบอก พวกเราว่าอะไรบ้างนะวันนี้นะคะ จักรวาลค่ะ อยากจะบอกว่าอะไรเนาะนะคะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรหนึ่ง สอง สามค่ะ ใต้สำรับเป็น power นะคะอ่านใต้สำรับก่อนเลยแล้วกันนะคะ Call upon the elements นะคะ Focus on uh, focus your intentions นะคะ The greatest dragon is within you จักรวาลอยากจะบอกว่าพลังงาน power นะพลังงานดีๆเนี่ยอาจจะอยู่ในตัวเพื่อนๆหรือเปล่านะคะเพราะว่า มังกรผู้ยิ่งใหญ่ นะคะอยู่ในตัวของเพื่อนแล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะลองลองเรียกรวมพลังงานซิ นะคะแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดกันสักนิดนึงหมายความว่าไงแสดงว่าเพื่อนๆบางคนในที่นี้เนี่ยพลังงานน้อยไหมโอ้ยแบตจะหมดขี้อ่อนเพลียร่างกายไม่แข็งแรงสุขภาพจิตไม่ดีอาจจะถึงเวลาแล้วใช่ไหมคะที่เราจะต้องมาใส่ใจรายละเอียดในชีวิตเราอะนะว่าที่เราอ่อนเพลียง่าย จิตสุขภาพจิตไม่ดีสุขภาพกายไม่ดีอะไรต่างๆมันเกิดจากอะไรลองดูซิคะว่าเราจะ ทำให้มันกลับมาสมบูรณ์ได้ยังไงเช่นต้องกินอาหารเสริมไหมอ่ะต้องใช้แพทย์ทางเลือกบ้างหรือเปล่ากินยาแผนปัจจุบันมาเยอะแล้วสมมุตินะคะ หรือว่าเราจะออกกำลังกายทำโยคะดีนั่งสมาธิเพิ่มดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือลองดูตัวเองซินะคะว่าไอ้มังกรที่หลบซ่อนอยู่ในอยู่ในตัวของพวกเราเนี่ยนะคะเราอาจจะจำเป็นต้องปลุกฟื้นขึ้นมาสักนิดนึงนะออมมองว่ามันต้องมีการปลุกฟื้นนะเพราะฉะนั้นใส่ใจกันหน่อยสิคะว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยแบตเตอรี่อ่อนแบตจะหมดกันหรือเปล่านะคะลองสนใจสุขภาพจิตกายใจของพวกเราซิเผื่อว่านะคะพลังงานภายในมันจะได้สามารถเอาออกมาใช้ได้เต็มที่มากกว่านี้นะคะอันนี้คือใบแรกเนาะ เป็นเป็นใต้สำรับว่างั้นเถอะอ่ะนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูใบอื่นๆบ้างนะคะ Healing อ่ะเห็นไหมสอดคล้องทีเดียวนะคะ Healing ก็คือการเยียวยาค่ะทุกคนนะ uh, bless all in need of healing, hope and love. Spirit grant us strength and wisdom. Guide us to the path of wellness นะคะ uh, bless all the need of healing, hope and love เหมือนกับว่า จงจงยินดีปรีดานะคะกับความต้องการที่เราจะได้เยียวยาตัวเอง นะคะจงยินดีที่จะได้เยียวยาตัวเองนะแล้วก็เยียวยาความหวังแล้วก็ความรักด้วยนะนะเพราะว่าจิตวิญญาณเนี่ยเขาต้องการที่จะหลอมรวมพวกเรานะคะให้แข็งแกร่งนะคะแล้วก็มีสติปัญญานะคะ เพื่อที่จะนำทางพวกเราไปสู่หนทางของ ความเป็นอยู่ที่มันดีอะนะคะ wellness เอามองว่าเป็นความเป็นอยู่ที่ดีสุขภาพจิตกายใจดีเห็นไหมฉะนั้น เป็นไปได้ไหมเนี่ยนะนี่สองใบเชื่อมกันเลยนะคะนะแบตออนแบตหมดสุขภาพจิตกายใจลองดูสิคะว่าเราจะ healing จะเยียวยายังไงนะไม่ว่าจะเป็นความหวังด้านความรักก็ดีนะคะหรือว่าอะไรก็ตามอะนะคะดูสิว่าเราจะสามารถฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาแข็งแกร่งนะแล้วก็ ทั้งสติปัญญาด้วยนะคะนะปัญญาก็จะต้องดีด้วยนะความเข้มแข็งก็จะต้องมาด้วยอีกต่างหากเพราะฉะนั้นความเข้มแข็งและสติปัญญาจะเป็นตัวนำพาค่ะนะคะให้พวกเรานั้นอยู่บนเส้นทางที่แบบเป็นชีวิตที่ดีอะนะคะอ่ะลองดูอันนี้คือใบแรกที่ขึ้นมานะคะอันนี้ใต้สำรับเนาะใบที่สองค่ะ mercy นะคะ Let compassion fill your world. Offer kindness to all living things. What you give you also receive นะคะจักรวาลต้องการให้เพื่อนๆนั้นเสริมความเมตตาค่ะเหมือนดั่งพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะหรือว่านะคะเป็นเทพที่เขามีความเมตตาต่างๆนะคะก็ลองดูสิคะว่าเราจะสามารถเติมความเมตตานะคะเข้าไปในโลกของพวกเราได้อย่างไรบ้างนะคะจงนำเสนอความใจดีให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตอะนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณให้นั้นจะเป็นสิ่งที่คุณได้รับอ่ะแสดงว่าอะไรแสดงว่าเพื่อนๆกองนี้ในช่วงนี้นะคะเอ่อถ้าหย่อนอุ๊บขอโทษค่ะคือถ้าเกิดหย่อนความเมตตาอ่าเราก็จะต้องมาเติมกันละนะคะเพราะว่าไพ่เขาขึ้นมาบอกแล้วนะคะว่าให้เติมความเมตตาในโลกนะให้เติมความใจดีต่อทุกสรรพสิ่งนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะให้ออกไปมันจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆได้รับมาในที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นไปได้ไหมว่าบางครั้งไอ้สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตกายใจที่เราต้องฮีลลิ่งต้องเยียวยาเนี่ยมันเกิดมาจากการที่ตัวเราเองอาจจะเคยให้สิ่งที่ไม่ดีกับคนก็ได้เนาะนะคนเรามันไม่ใช่ว่าแหมจะมาทำดีกันตลอดเวลาเราก็คงจะมีพลาดพลั้งบ้างที่จะทำไม่ดีอะไรออกไปนะคะก็เลยทำให้แบบเราต้องมารับผลแบบโอ้สุขภาพไม่ดีสุขภาพจิตกายใจไม่สมบูรณ์อ่ะคราวนี้ล่ะเราจะเอาคืนด้วยการที่เราจะเป็นคนที่มีเมตตาเป็นคนใจดีนะคะเพื่อที่เราจะได้รับกลับคืนมาบ้างแล้วนะคะใบสุดท้ายค่ะ change นะคะ You are transforming นะคะ Let go of the past embrace the light and joy of this new day นะคะเพื่อนๆจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะหลังจากที่เพื่อนๆได้เยียวยาตัวเองแล้ว healing จิตกายใจของพวกเราแล้วนะคะเติมเต็มความเมตตาความใจดีความอ่อนโยนให้กับทุกสรรพสิ่งแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะนะมันจะกลายเป็นเพื่อนๆก็จะได้ออกจากดักแด้นะคะกำลังจะได้เป็นผีเสื้อที่แสนสวยนะคะเพราะฉะนั้นจงปลดปล่อยอดีตทิ้งไปให้หมดนะคะแล้วโอบกอดแสงสว่างนะคะแล้วก็มีความสุขกับวันใหม่ในทุกๆวันอ่ะแสดงว่าการที่เพื่อนๆนั้นจะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะมีปัจจัยคือการที่เพื่อนๆนั้นจะต้องเยียวยาจิตกายใจปล่อยวางความเจ็บปวดแค้นเคืองนะคะปล่อยวางสิ่งที่มาทำร้ายสุขภาพร่างกายของเรา นะคะเพื่อให้พวกเรานั้นได้กลับมาเยียวยานะคะและถ้าเกิดเรามีความแค้นมีความโกรธเคืองเกลียดชังใดๆก็ตามลองวางนะคะแล้วก็ใช้ความเมตตาให้มากขึ้นนะคะเติมเต็มความจิตความมีจิตใจที่ดีอะนะคะเอ่อมาสู่โลกของพวกเราให้มากขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนแปลง นะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่แบบจะดีในอนาคตนะคะแล้วก็ดูดูแล้วไพ่ก็ต้องการให้เพื่อนๆนั้นอยู่กับปัจจุบันให้เป็นด้วยอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วก็ทำทุกๆวันให้มีความสุขที่สุด นะคะเพื่อให้เรานั้น enjoy นะคะกับทุกๆวันที่เราตื่นลืมตาขึ้นมาจะได้มี energy ดีๆเอาไว้ healing ตัวเองเอาไว้ปลุกพลังงานที่เป็นมังกรในตัวเราเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อที่เราจะได้ออกจากดักแด้เป็นผีเสื้อแสนสวย นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเราจะต้องเติมเต็มความเมตตา ให้กับตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเลย นะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาดูกันหน่อยซิว่า จักรวาลนะคะมีอะไรอยากจะบอกพวกเราอีกหรือเปล่านะคะ อ่าเรามาดูกัน วันนี้เปิดด้วย Oracle นะคะก็ค่อนข้างที่จะโน้มเอียงไปในทิศทางของคนที่อยู่ในช่วงการ healing นะ เยียวยาจิตกายใจนะคะเพื่อที่จะปลุกฟื้นตัวเองขึ้นมาอีกครั้งเป็นมังกรอีกครั้งนะคะอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนผ่านเนาะอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงนะเพื่อที่จะกลับมายิ่งใหญ่นะคะ เอาล่ะจักรวาลมีอะไรอยากจะพูดกับพวกเราอีกหรือเปล่าคะ จักรวาลมีอะไรอยากจะบอก พวกเราอีกไหมคะ The Chariot นะคะ Ace of Cups Ten of Wands Six of Swords uh, Seven of Pentacles นะคะใต้สำรับเป็น Eight of Wands นะคะ อ่าจักรวาลมีอะไรอยากจะบอกพวกเราเป็นไพ่ เพิ่มเติมไหมนะคะ อ่าลัคนาราศีที่ขึ้นมานะคะมีชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่อไพ่น่าจะอยากบอกว่า ตัวเพื่อนๆเองอาจจะกำลังรอคอยสถานการณ์บางอย่างอยู่นะคะ หลายๆคนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในภาวะการที่เราลุยกับชีวิตมากๆเลยนะคะบุกลุยกับสถานการณ์บางอย่างที่ไม่ได้ง่ายเลย นะคะแต่เราก็มีใจกับมันเต็มที่เลยนะเรามีความรักเรามีใจกับสิ่งสิ่งนั้นเต็มที่ค่ะนะคะเราก็ลุยเหลือเกินแล้วเราก็ทุ่มเททำมันนะเอ่อด้วยความสามารถอะเป็นพลังงานของการทุ่มเทด้วยใจรักและความสามารถนะคะเพียงแต่ว่ามันยังเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยมันมีอุปสรรค อุปสรรคนั้นอาจจะเกิดจากภาระหน้าที่ที่เพื่อนๆต้องรับผิดชอบเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้อาจจะมีความรับผิดชอบมีภาระนะคะหรือรู้สึกได้ว่าเรามีอุปสรรคที่ยังต้องฝ่าฟันที่ต้องใช้ระยะเวลา นะคะแล้วหลายๆคนก็กำลังรอดูนะคะว่าไอสิ่งที่เราทุ่มเทไปไอสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเฮ้ยมันจะเกิดผลเป็นยังไงบ้างมันจะเติมเต็มชีวิตของพวกเราได้ไหมมันจะมั่นคงไหมอะไรยังไงอยู่ในช่วงการรอดูนะคะทีนี้ Eight of Wands ขึ้นมาเอามองว่าเพื่อนๆน่าจะได้รับนะคะข่าวสารบางอย่างจากที่เพื่อนๆรอคอยนะคะหลายๆคนจะได้รับข่าวสารค่ะหรือหลายๆคนสิ่งที่เพื่อนรอดูนะคะว่าเออมันจะ work ไหมมันจะอะไรไหมเนี่ยเอามองว่ามันจะดีเหนือความคาดหมายนะนะมันน่าจะดีเหนือความคาดหมายมาเหนือเมฆทีเดียวนะเพราะว่าเราก็ทุ่มเทฝ่าฟันมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เฝ้ามองสถานการณ์นี้นะมันเพราะฉะนั้นเอามองว่าน่าจะนะคะเกินความคาดหมายหรือกำลังจะได้รับนะคะข้อความบางอย่างอ่ะเรามาเปิดเพิ่มสิว่าผลของมันจะเป็นอย่างไรนะคะเราจะมาดูจาก Eight of Wands นะคะขอดูต่อจากไพ่ Eight of Wands Seven of Swords Three of Pentacles นะคะ The Judgment The Emperor นะคะ Nine of Swords นะคะใต้สำรับเป็น High Priestess อ่ะมีไพ่ชาวพิจิกชาวเมษนะคะแล้วก็ชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะคะถามว่าขยายไพ่ Eight of Wands ได้ออกมาเป็นอะไรเนาะเออเพื่อนๆบางคนในที่นี้เนาะอาจจะได้รับข่าวนะคะที่ดูแล้วอาจจะทำให้เราดูเครียดสักนิดนึงนะคะถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักเนี่ยบางทีตัวเราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์แอบซ่อนไหมนะความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ที่ปกปิดนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้แบบถูกต้องชัดเจนซะทีเดียวอะนะคะแล้วก็อาจจะมีการคบเอ่อคบคุยกันคือเป็นคนคุยนะเป็นคนคุยเป็นที่ปรึกษานะคะแล้วก็มีพลังงานของการที่แบบบางคนก็มีคนเก่าป้วนเปี้ยนวนเวียนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวเพื่อนๆเองที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นเนาะอาจจะได้ไปรู้ข่าวสารบางอย่างว่าเอ๊ะเขามีคนเก่าป้วนเปี้ยนไหมนะคะทำให้เราดูจะคิดมากนะคะหรือตัวเราได้รับข่าวสารว่านะคะคนเก่าๆยังยังอยากจะคุยกับเรานะคะยังยังอยากจะกลับมาอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะทำให้เราเกิดอาการสองจิตสองใจนะคะทีนี้บางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์นะที่ดูแล้วเราอาจจะรู้สึกว่านะคะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่แม้ว่านะคะมันจะมีความมั่นคงอยู่ในนั้นแต่นะคะมันเป็นสังคมเดียวกันสิ่งแวดล้อมเดียวกันอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะที่มันมีความกังวลน่ะนะคะแสดงว่าบางทีสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างอาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะที่ว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยไงก็เลยมีความ เครียดวิตกกังวลกับการที่มันมันต้องยังยังต้องข้องเกี่ยวกันในสังคมเดียวกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแสดงว่านะคะการที่เพื่อนๆกำลังรอคอยหรือรอดูตรงนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วนะคะออมมองว่าจักรวาลอาจจะอยากบอกว่า เอ่อ เอางี้ดีกว่าออมมองว่าจักรวาลน่าจะอยากบอกแบบนี้นะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดูแล้วมันอาจจะยังไม่ค่อยได้แบบ success หรือว่ายังไม่ค่อยได้เติมเต็มใจใช่ไหมมันก็เลยทำให้ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยต้องเยียวยาต้อง healing ถ้าโกรธเกลียดแค้นเคืองก็ต้องวางให้ได้มีเมตตาให้ได้ใช่ไหมเพื่อให้เราได้พบกับการเปลี่ยนแปลงจะได้มีความสุขในทุกๆวันเนี่ยเห็นไหมแสดงว่าถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราว เอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ นะคะกับสภาวะความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้ นะเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นเหตุอันดีที่นะคะเพื่อนๆคงจะต้องไปโฟกัสในเรื่องความมั่นคงในชีวิตหรือเปล่าเนาะ นะคะออมมองว่าเนาะนะคะแล้วก็สิ่งที่มันเหนือความคาดหมายตรงนี้ออมมองว่า เอ่อมันเหมือนกับตัวเพื่อนๆนะคะกำลังจะ ได้พบกับ ความมั่นคงอ่ะอาจจะเป็นความทะเยอทะยานนะคะที่ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยทำอะไรบางอย่างนะคะที่อาจจะเป็นงานนอกเวลางานเสริมงานสำรองงานที่สองอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเราทำด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญของเราเนี่ยแหละแล้วมันก็เกิดอาการมั่นคงแบบปากต่อปากทำให้มีรายได้เข้ามานะออมก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ เพื่อนๆกำลังจะได้หลุดพ้นเนาะ จาก สถานการณ์ที่แบบเราต้องเคยเคยเครียดมาก่อนแล้วก็กำลังจะมั่นคงหรือเปล่านะเดี๋ยวออมขอเปิดเพิ่มอีกสักสามใบสิคะ ว่าถ้ามันเป็นเรื่องการงานชีวิตเนี่ยมันจะเป็นยังไง The Strength Six of Cups Ten of Cups เห็นไหมออมมองว่านี่โอเคค่ะ ออมมองว่าสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ค่อยดีนะคะ ออมมองว่าถ้าเป็นเรื่องการงานปุ๊บนะคะการงานหรือชีวิตเนี่ยกำลังจะดีนะคะแล้วก็ออมมองว่า สิ่งเก่าๆในอดีตกำลังจะหวนกลับมาแล้วก็ดีเช่นลูกค้าเก่ากำลังจะกลับมานะคะอุดหนุนเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่านะเพื่อนๆจะได้หวนกลับไปสู่สิ่งเก่าบางอย่างที่ทำให้ดีมากๆสิบถ้วย นะคะแสดงว่าเกณฑ์เรื่องการงานและชีวิตกำลังจะดีกำลังจะสมหวังแล้วนะคะถ้าเคยคาดหวังอะไรไว้เนี่ยออมถึงบอกเรื่องการงานกับชีวิตมันจะมาเหนือเมฆเหนือความคาดหมายนะแสดงว่ากำลังจะสมหวังในเรื่องของการงานในสิ่งที่รอคอยที่เราเหนื่อยหนักทำด้วยความรักลุยมาเนี่ย นะคะไม่ว่าจะเป็นงานนอกเวลางานสำรองงานเสริมงานที่สองอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือเป็นงานหลักอะไรก็แล้วแต่ที่เราซุ่มๆทำของเราอยู่เนี่ย นะคะออมมองว่ามันกำลังจะประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับได้รับการอุดหนุนโดยนะคะมันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆเกี่ยวข้องกับลูกค้าเก่าเกี่ยวข้องกับบรรยากาศเก่าๆที่ทำงานเก่าเจ้านายเก่าลูกน้องเก่าคนเก่าๆในอดีตบางอย่างค่ะจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นที่จะทำให้แบบเกิดเป็นความสมหวังเกิดเป็นโอ้ความสำเร็จที่แบบอู้ฟู่นะคะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยจะได้มีโอกาสหวนคืนสู่ถิ่นเก่าก็ได้เช่นได้กลับไปอยู่กับครอบครัวพ่อแม่นะคะแล้วมีความสุขสมหวังนะคะบางคนก็จะได้กลับไปไปอยู่กับแฟนเก่าคนรักเก่าสามีภรรยาเก่าแล้วสมหวังก็ได้นะคะมันก็เลยเสริมเรื่องการเงินการงานชีวิตภาพรวมโดยทั่วไป นะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเกิดมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย นะคะแสดงว่าอะไรแสดงว่า มีเกณฑ์นะที่เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จักรวาลอยากจะบอกว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะแล้วดูเป็นคนคุยดูเป็นที่ปรึกษา นะคะแล้วก็มันมีความเครียดความนอยด้วยสถานการณ์คนรอบข้างสิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน หรือเป็นความสัมพันธ์ในเชิงปกปิดแอบซ่อนที่ดูแล้วมันไม่ไม่ไม่ค่อยเติมเต็มใจออมมองว่า เพื่อนๆกองนี้นะคะจักรวาลว่าคนเก่าๆจะกลับมา ทำให้เพื่อนๆมีความสุขก็ได้นะคะเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆนะคะกำลังรู้สึก toxic กับความสัมพันธ์ที่มี นะออมมองว่าอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ you are transforming เนี่ย let go of the past นะคะ embrace the light and joy of this new day ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าถ้าเราปล่อยวางสิ่งเก่าๆ healing เยียวยาตัวเองให้อภัยมีความเมตตา นะคะคนเก่าๆในอดีตอาจจะหวนคืนกลับมาแล้วก็ทำให้เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่สมหวังซึ่งกันและกันหรือเปล่าเพราะไพ่สวยมาก นะคะโดดเด่นในลักษณะที่คนเก่าๆหวนคืนแล้วมัน happy อ่ะเนี่ย นะคะอ่าเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ message จากจักรวาลที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะถึงสถานการณ์ นะคะ เอ่อ ออมขอเจาะเรื่องความรักให้อีกสักนิดค่ะ ขอเจาะให้ตามพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะขอเจาะตรง The High Priestess ตรงนี้นิดนึงค่ะ ขอเจาะเรื่องความรักอีกสักนิดนึงค่ะเจาะ High Priestess อีกนิดนึงค่ะ Queen of Wands The Fool Queen of Pentacles Eight of Swords Hangman นะคะ โอ้ The Tower โอเค เอาล่ะอันนี้ออมเจาะ High Priestess ให้เพิ่มนะคะว่า เอ่อกรณีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะไม่ชัดเจนเนี่ยเอ๊ะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะ ออมมองว่านะคะ เป็นไปได้ค่ะว่า เพื่อนๆกองนี้ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนดูมันเหมือนใกล้จะหมดความอดทนหรือเปล่าเนาะมันเหมือนมันอึดอัดมานานมันห้อยหัวมานานมัน มันมันเหมือนมันมีภาวะของการที่แบบมันมี passion ต่อกันมันมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะมันมีความมั่นคงซึ่งกันและกันแต่ว่ามันมีข้อจำกัดมากมายในความสัมพันธ์ไหมหรือตัวเพื่อนๆเองที่สร้างข้อจำกัดให้ตัวเองก็ได้ก็เลยต้องอดทนกับข้อจำกัดที่เราสร้างขึ้นแล้วกำลังจะหมดความอดทน นะคะ อันนี้นะ หรือไม่งั้นเพื่อนๆกองนี้นะคะ รู้สึกว่ามันมีมีข้อจำกัดเกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเออบางทีเราก็อยากจะไปเริ่มต้นใหม่เหมือนกันเนาะอยากจะ set zero นะ นะคะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงยัง move on ไม่ได้ยังติดติดขัดขัดยังติดพันอยู่ นะคะ แล้วก็บางคนถ้าความสัมพันธ์มันดูนิ่งๆกันไป อาจจะมีการบล็อกกันไปบ้าง ดูไม่เปิดใจดูปิดกั้นความรู้สึกเนี่ยเอามองว่ามันกำลังจะหมดความอดทนแล้ว นะหมดความอดทนยังไง หมดความอดทนกับสถานการณ์ที่คลุมเครือนะคะ สถานการณ์ที่แบบ มันมันไม่ได้มี commitment กันอะนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูรักสันโดษดูชอบปลีกตัวปลีกวิเวกไหม นะคะ มันไม่ได้รับความชัดเจน มันไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ นะคะ ก็เลยเป็นไปได้ว่า เฮ้ย อาจจะมี passion ใหม่ๆเข้ามาแทรกนะคะ หรือว่าพอมันไม่ได้ความชัดเจน มันมันมันปลีกวิเวกกัน มันอยู่ต่างคนต่างอยู่กัน มันก็เลยไป on focus เรื่องการงานอย่างที่ออมบอก มันเลยกลายเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ lucky in game but unlucky in love ใช่ไหมที่แบบว่า ไปโชคดีในเรื่องของการงาน แต่ว่าในความรักมันไม่ค่อยสมหวังนะคะ ประมาณนั้นน่ะ นะก็เลยทำให้ดูแล้ว ถ้าความสัมพันธ์เนี่ยมันมันไม่ได้รับความชัดเจนมันอดทนกันมานานเนี่ย มันอาจจะถึงคราวแบบโอ้จะไม่ไหวแล้วอะนะคะก็เลยโอ้ยขอไปโฟกัสเรื่อง สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะดีกว่า ซึ่งจะประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายอย่างที่บอกไปแล้วเลยเรื่องงานเรื่องชีวิต นะคะ จะดีมากๆนะก็ลองดูแล้วกันว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในช่วงของการ healing ตัวเอง อยู่ในช่วงของการออกจากดักแด้นะการที่ต้องการเปลี่ยนแปลง transform บางอย่าง ซึ่งจักรวาลก็เชื้อเชิญให้ healing นะคะปลุกความเป็นมังกรในตัวเองขึ้นมา เพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงที่งดงาม มีความเมตตาให้อภัยอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้เราแบบไปใส่ใจชีวิตตัวเอง ไปทะเยอทะยานกับชีวิตตัวเองก็ได้ เพราะว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังเหนื่อย มันอาจจะยังมีอุปสรรค นะคะ ก็แถมไม่พอเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเก่าในชีวิตกลับมาแล้วดูจะดีดีด้วยนะคะ บางคนก็จะไปสมหวังกับกับความรักเก่าๆที่กลับเข้ามานั้นเลยด้วยซ้ำไปนะ เออนะคะ ก็นี่ก็คงจะเป็น message จากจักรวาลทั้งหมดนะคะ ก็ลองดูแล้วกันว่าเพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้ได้ยังไงอะนะเริ่มจากการ healing เยียวยาจิตกายใจของเราเลย เริ่มจากการ ให้อภัยเติมความเมตตาให้ชีวิตนะแล้วเราก็จะได้เปลี่ยนแปลงอย่างงดงาม โดยอาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินเป็นหลักเพราะจะดีมากๆนะคะนะรายละเอียดทั้งหลายออมก็ ให้ไว้หมดแล้วนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณกันให้เยอะๆเข้าไว้ นะจ๊ะทุกคนเอาล่ะวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมฝากดูโฆษณากันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย